สวัสดีครับ ผมเจอกับคุณ A จุด Phadungsak ผมลองพิมพ์ข้อความหาเขานะ ไอ อย่า เดินโคนนะครับ เขายังไม่ตอบผมนะ เขาเดินมาอยู่ขวา โอ้ แองเบี้ยสูงดีกว่า คนแบบนี้อันแก้ได้ดีนะครับ น่าจะ ไปอ่านหนังสือหรือ อะไรกันมานะครับ เขาให้กินเม็ดผมก็กินนะ โอเค สมมติว่าผมเดินขุนแล้วกัน โอ้เขาต้องการที่จะบู๊กับผมนะ เราไม่ถอยนะครับ โอ้ เขาถอยมา ถ้าผมยกม้าจับเนี่ย เขาผูกมันจะยังทำอะไรไม่ได้ ผมเอาเรือแต้มนี้ก่อน แต้มนี้สวย เขาต้องเอาโคนมาไหลนี่แน่นอน ผม ผมว่าผมเดาไม่ผิดหรอก แล้วผมเดินนี่ แล้วเขาขึ้นโคนแน่ โอเค ผมว่านี้สวยงามนะ ผมไปจับเบี้ยเขา นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าสำคัญมากๆเลย เขาเดินเรือแล้ว ไม่กดขุนผมแล้ว ที่ผมกินนี่ เห็นไหมเห็นไหม ทีนี้ผมสามารถที่จะกินสองได้นะครับ เป็นจังหวะ
Yeah.
โอเค อืม อืม ทีนึงน่าจะดีนะครับ อย่างน้อยผมก็คิดว่ามันดี ไม่รู้ดีป่ะนะ โอเค ผมกูกินม้า กินสองนั่นแหละนะ ความหมาย โอเค ม้าหวดตี ขุนผูกเรือแล้วผมกินโคนเขามีสองเรือผมว่ามันชนะยาก โอเค ผมควรทำไงดี เอาไหม เอาดีไหม ผมว่าไม่เพราะว่า มันน่าจะยากอยู่ดีสุดในการเอาชนะใช่ไหม เราจะเอาไงดี ที่จะบุกต่อได้ ให้เกมมันไหลไปได้ผมยังคิดไม่ออก อืม ก็แก้ดีนะ
ยก
ผมไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่ผมว่ามันต้องจำเป็นที่จะต้อง
ยก
มันจำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนี้ละ มันน่าจะดีที่สุดละ ก็ตึงขุนเอาไว้ เขาต่อเรือ โอเคผมขึ้นโคนไว้กันไว้ เขาต่อเรือไม่ได้ อืม โอเค เขาเดินเบี้ยตัวนี้นะครับซึ่ง ให้เรากินฟรี จับนี่กิน ซ้อนเรือ โคนไหล เรือกด ซึ่งฟังแล้วดูไม่ดีเลย อืม ผมว่าผมพลาด มันทำให้เกมผมมันตึงๆเหมือนกันนะเนี่ย กินกลับหรือไม่ได้ เราจะดีสุดแล้วก็ได้นะ เพราะถ้ากินเบี้ยเนี่ยโดนตีใช่ไหมปิดกินกิน นี่ ไม่กินเบี้ยก็ไม่แย่นะทุกคน ทำไปเล่นไปนะกินเบี้ยจะดีสุดเฉยเลยนะ อืม นะครับ
Yep.
คือมันอาจจะน่าเกลียดอะไม่ค่อยอยากทำหรอกแต่ว่ามันก็ทำไงได้ใช่ไหมฮะ โอเค ใช่ไหม
อืม
ผมว่าผมว่าช่างมันเถอะตัวนั้นตัว ผมว่าผมหงายดีกว่าแล้วผมเอากลับผมเอากลับมาเนี่ยมันมันมันง่ายๆแล้วมันมันไม่ซับซ้อน แล้วก็กินก็ไปเลยไม่ไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยผมว่ามันมันง่ายกว่า เราซ้อนเรือดีไหม ผมว่าซ้อนเรือเนี่ยแล้วก็ ให้ความได้เปรียบมากพอสมควรแล้ว ผมว่าจำเป็น เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าม้าเขายกมาได้เนี่ยผมว่าป่วนนะ คุณ A.phadungsak นี่เดินดีเลยนะ My gosh ถ้าเรือมาเรือตี เม็ดปิด เรือ ผมว่าเรือตีด้านนี้เม็ดปิดเรือตีด้านนี้หุ่นขึ้น เขากินเรากินลุก ผมอยากลองแลกหมัดกับเขาดูผมว่ามันสนุกดี ที่เราเดิน safe จริงเราเดิน
You.
safe safe ก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะไปสนุกอะไรใช่ไหม ตอนลุกไปเราขึ้นได้ถูกไหมลุกอีกเราขึ้นอีกลุกมาเราขึ้นอีก
You.
ผมขึ้นไปเลย กินผมกินลุกใช่ไหมฮะ
You.
เรียบร้อยครับ game over โหเกมนี้จริงมันมากนะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับส่วนท่านใดสนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนก็ทักมาได้นะครับ เป็นเกมที่ผมคิดว่าเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินเบี้ยสูงนะก็เป็นหนึ่งใน variation ที่ สีดำเดินนะครับโอเค โอเคครับสวัสดีครับ